อ๋อมีคนมาปล่อยข่าวว่ากองกองทัพ ฝึก ไอ โอ ได้ยังไงกันเนี่ย โอ้โหเนี่ยฮะ เขาคิดถึงบ้าน เขาก็เลยมานั่งเล่นทวิตเตอร์กันเป็นระเบียบ โอ้โหดูแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีอะไรเลย เห็นไหมโอ้ยติดตามทวิตของม็อบราษฎรด้วยฟรียูทโอ้เนี่ยนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะคิดถึงบ้านไอ้นี่อะไร ฮะปรัชญาของ ไอ โอ มันคืออะไร โอ้ยคนเขาคิดถึงบ้านกันทั้งนั้น แน่อ้าวมีชาวเน็ตมาสงสัยด้วยครับผมเอ้ในค่ายทหารเนี่ย ฝึกทหารเนี่ยให้ใช้โทรศัพท์ด้วยเหรอ อ้าวมีลายหลุดด้วยครับผม รู้จักกลุ่มอะไรเหมือนกัน อ่านเอา อ๋อลายของกลกอรมนด้วยนะเฮ้ย ดูซิคิดถึงบ้านนั่งเล่น โทรศัพท์กันเป็นระเบียบเลยโถจะมีกาแฟหรือขนมปังให้กินหน่อยก็ไม่ได้เนาะ แต่มาดู ไอ โอ ของจริงครับผม นี่ ไอ โอ ของจริง เห็นไหมครับ ไอ โอ ของจริงคือก๊อปและพาสเอาอย่างเนี้ยครับ ข้อความเหมือนกันเดะทวิตเหมือนกันเดะเลย ไอ โอ ขี้เกียจ <laughs> นี่คือ ความขี้เกียจของ ไอ โอ ครับ